สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนจอ samsung A10 กันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีชุดไขควงนะครับผม ชุดไขควงจอภาพนะครับ จอนี้เราก็ หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ มันจะมาทั้งเซตนี้เลย จอภาพแล้วก็กาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม เผื่อท่านใดอยากเปลี่ยนตามนะครับ เพราะว่าก็จะมีคำถามว่าจอซื้อที่ไหนนะครับ ก็ ลองดูนะครับ จากในเน็ตถอดถาดซิมออกมานะครับ แล้วเราก็แกะที่ร่องนี้นะครับ ร่องข้างบนถาดซิม นี่ครับผม พอได้เลยลักษณะนี้ หรือใครจะใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน ผมก็จะใช้ตัวนี้งัดนะครับ งัดต่อ จริงๆมันใช้เล็บแกะได้นะครับ เราเอาเล็บไล่กรีดเลยก็ได้เหมือนกัน จะแน่นหน่อยมุมนี้ โอเค ขันน็อตเลยครับผม เปิดครอบตัวครอบขึ้นมานะครับ พอเราขันครบทุกจุดแล้ว ปลดขั้วแบตออกก่อนเลยครับ สายแพรจอมันจะเป็นสายนี้นะครับ เส้นดำ ข้างล่างไม่ต้องขันนะครับ มันสามารถออกได้พอดีเลย ต่อมาต้องเทสจอภาพก่อนนะครับ จอที่เราซื้อมามันโอเคไหม ตั้งในแนวนี้นะครับ แปะแพรจอลงไปได้เลยครับผม ปุ๊บอย่างนี้ อันนี้เป็นแพรเดิมพับไว้จอเก่า ใส่ข้อแบตด้วยนะครับ ใส่แพรจอใหม่ของเราเข้าไปตัวนี้จอใหม่ เปิดเครื่องเลยครับผม กดปุ่มเปิดเครื่องได้เลย ติดไหม โอเค มาแล้วต้องเทสจอก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าบางที จอเขาจะไม่มีการรับประกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดกาวแล้วครับ มันจะเป็นการตัดประกันถ้าติดกาว ถ้าลงกาวสีดำหลังจอตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็บางเจ้าเขาจะมีสติกเกอร์ไว้แปะตรงนี้นะครับ ถ้าไว้นั้นขาดก็ประกันขาด เพราะฉะนั้นเราต้องลองก่อนนะครับ บางทีมันทัชสกรีนไม่ได้หรือว่าปรับแสงไม่ได้นะครับผม ลอง test ก่อนนะครับตัวนี้ โอเคครับ รอมันบูตโลโก้นะครับ จะนานหน่อย ขึ้นละ บังหน้าลูกค้าไว้หน่อยนะครับ โอเคครับผมเรามาต่อกันนะครับ หลังจากเราเปิดจอขึ้นมา test ปรับแสงก่อนเลยนะครับ จอ Samsung โอเค ปรับแสงใช้ได้นะครับ ต่อมา test ลากแอปนะครับ ให้ไปทุกจุดเลย แตะแช่ไปที่แอปนะครับ ให้แอปมันวิ่งตามมือเรา ผมก็จะลากไปประมาณนี้เลยนะครับ แต่มันจะฝืดหน่อยนะครับ เพราะมันติดฟิล์ม จอนี้ผ่านอยู่นะครับ ใช้ได้เลยครับจอนี้ โอเค ต่อมา test กดเลขดูนะครับผม โอเค ผ่านนะครับ จอนี้ผ่านปิดเครื่องลงได้เลย อันนี้สายชาร์จผมเสียบไปเครื่องไม่มีแบต ปลดขั้วจอออกได้เลยนะครับ ปลดแพจอออกได้เลย ต่อมานะครับ จอใหม่เราจะต้องเตรียมลอกกาวออกด้วย กาวที่หลังแพถ้าบางกาวไอจอบางล็อตมันจะไม่มีกาวตัวนี้เราก็ไปเอาเทปใสนะครับ มาแปะแทน เอาเทปใสแปะไว้อย่างนี้เลย แปะให้แพมันตึงๆเฉยๆนะครับ นี่ครับ ดึงเลย ดึงแพขึ้นไปตึงๆนะครับ โอเค ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ต่อมามาเอาจอเก่าออกกันนะครับ ผมก็จะงัดเลย ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้คัตเตอร์นะครับทดแทนกันได้ตัวนี้ รูดเลยครับ จอไม่แท้ จอไม่แท้นะครับ จอเคยเปลี่ยนมาแล้ว ต่อมานะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดช่วงนี้หน่อย ตรงที่มันมีคราบกาวหรือว่าเศษกระจกนะครับ เอาอันนี้ไล่ขูดหน่อยนะครับผม โอเคครับผมหลังจากผมไล่ขูดกาวไปสักพักเลยนะครับ ให้ body มันสะอาดหน่อยนะครับผม เพราะว่าจอใหม่ของเรามันจะลงเข้าไปแทนที่สนิท โอเคต่อมานะครับ ใส่กาวเข้าไปได้เลย ช่วงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าเป็น A10 ช่วงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์2รูนะครับ จริงๆกับมือถือทุกรุ่นเลยนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ เราไม่ต้องใส่นะครับ ช่วงนี้2วงกลมตัวนี้ไม่ต้องใส่กาว ช่วงลำโพงกับช่วงกล้องผมก็จะไม่ใส่นะครับ ระยะนี้ไม่ใส่ ประมาณนี้นะครับ โอเคบีบกาวได้เลยครับผม ใส่ข้างๆมานิดหน่อย ประมาณนี้นะครับ มาเกลี่ยกาวหน่อยนะครับ ตรงไหนแอบใส่เยอะอยู่นะนี่ ตรงไหนมันเยอะเราก็ช้อนกาวมันขึ้นมานะครับ กาวพวกนี้มันไม่ได้เข้าจอง่ายๆนะครับ มันไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า จอมันอัดมาแน่นมากนะครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับ สอดแพรเข้าไปก่อนเลย ถอดแผลได้ลักษณะนี้ครับ แปะตัวล่างเข้าไปก่อน โอเคครับลูบกาวทิ้งเลยครับผมเห็นไหมครับกาวมันจะเป็นส่วนเกินขึ้นมาเราลูบทิ้งได้เลย ลูบทั้งขอบข้างขอบบนนะครับลูบกาวทิ้งให้หมด โอเคครับ เราก็ไล่ลูบไปนะครับจนมันเนียนเนียนสนิท ต่อมานะครับมาประกอบกันเลย ใส่แพรจอเข้าไปนะครับที่เดิม ใส่ขั้วแบตด้วยนะครับ เอา backplate ที่ครอบอยู่นะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวกาวมันจะเซ็ตตัวก่อน ขันน็อตเลยครับ กดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าให้จอมันลงกับสนิทกับ body มันจะเป็นชั้นกันกระแทกอยู่ตัวนี้ มันจะช่วยซับจอเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ A10 ไม่ยากมาก โอเคมันลงสนิททุกจุดแล้ว ใส่ฝาหลังเข้าไปเลยนะครับประกบฝาหลังเข้าได้เลย ใส่ถาดซิมครับผม เทสเปิดเครื่องนะครับ ต่อมาเอายางมารัดเลยครับ ยางรัดแกงนี่แหละนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปการเปลี่ยนจอ samsung A10 ไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ตอนนี้เราก็รอกาวแห้งนะครับ แล้วก็ถอดยางออกได้เลยประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ ปล่อยไว้สัก1 ชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาถอดยาง